Something has changed, Geralt. The world's acting strange these days. The North and South at war. Monsters roaming when they should be hibernating.
หลังจากที่ห่างหายการทำวิดีโอ The Witcher ไปพักใหญ่ วันนี้อาร์ตได้ไอเดียมาจากเพื่อนร่วมงานของอาร์ตคนหนึ่งอาร์ตก็เลยอยากขอบคุณเขาผ่านคลิปนี้ด้วยนะ นั่นก็คือคุณโขมที่โยนไอเดียน่าสนใจมากๆ เป็น thought starter สำหรับคลิปนี้เลย เอาล่ะ คลิปในวันนี้ก็จะแตกต่างจากคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับ The Witcher นิดนึงตรงที่อาร์ตจะไม่ได้โฟกัสไปที่คนนะ แต่อาร์ตจะขอโฟกัสไปที่ไอเทมไอเทมหนึ่งที่เป็นที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ The Witcher เองนั่นก็คือ potion หรือยาที่ The Witcher ดื่มก่อนออกต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทุกครั้ง ถ้าใครที่ได้ดู series อ่านหนังสือ หรือแม้แต่เล่นเกม The Witcher เอง ก็จะได้เห็นพี่ Geralt ของเราเนี่ยคอยกระดกยาเอื้อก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 ทุกครั้งเลย วันนี้อาร์ตก็เลยอยากนำข้อมูลที่อ้างอิงมาจากเกมเป็นหลักนะ มาเล่าให้ทุกคนฟังว่า potion หรือยาใน The Witcher นั้นน่ะมีอะไรบ้าง แล้วยาแต่ละชนิดมีความสามารถยังไงบ้าง เผื่อใครกลับไปดูซีซั่นหนึ่งหรือแม้แต่ดูซีซั่นสองเอง อาจจะได้ไอเดียคร่าวๆว่า อ๋อ ยาตัวนี้เองนี่แหละที่ Geralt เนี่ยดื่มก่อนที่จะสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนั้นๆเป็นต้น แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็เหมือนเดิมเลย ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาดอาร์ตออก ชื่อยาผิด ชื่อตัวละครผิด หรือข้อมูลคลาดเคลื่อนเนี่ยอาร์ตก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะ ถ้าใครอยากเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็พิมพ์กันมาได้ที่คอมเมนต์เลยแล้วก็แบบที่อาร์ตบอกไปล่วงหน้าเลยนะว่าข้อมูล potion หรือยานั้นเนี่ยอาร์ตอ้างอิงมาจากเกมเป็นหลักนะ ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
Are you ready for this?
เอาล่ะ เรามาเริ่มกันก่อนกับ Bile Weed หรือที่ The Witcher เรียกกันว่า Swamp Potion Swamp Potion นั้นเนี่ยช่วยเพิ่มการต้านทานพิษให้สูงมากขึ้น ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย Swamp Potion นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ใช้พิษเป็นอาวุธซึ่งส่วนมากแล้วสัตว์ประหลาดหรือ monster พวกนี้จะอยู่ใน Swamp หรือบึงเป็นหลัก ต่อมาก็คือ Black Blood Black Blood นั้นเนี่ยจะทำให้เลือดของ The Witcher นั้นเนี่ยกลายเป็นพิษ ซึ่งเหมาะกับการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ชอบดื่มเลือดหรือกินอวัยวะภายในสดๆของเหยื่อ ส่วนมากแล้วสัตว์ประหลาดพวกนี้จะอยู่ที่สุสานหรือพวกถ้ำเป็นหลัก potion ที่สามที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ Blizzard Potion Blizzard Potion นั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในยาที่ทรงพลังมากๆสำหรับ The Witcher เลยเนื่องจากความสามารถของ Blizzard Potion นั้นเนี่ยก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพของปฏิกิริยาร่างกายของ The Witcher ซึ่งเวลา The Witcher นั้นเนี่ยดื่มยานี้เข้าไปนั้นเนี่ยจะทำให้เวลานั้นดูช้าลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว Blizzard เพิ่มความเร็วให้กับร่างกาย ช่วยเพิ่มการหลบหลีก ซึ่งเหมาะมากๆกับการต่อสู้กับพวก Wraith และแวมไพร์ประเภทต่างๆ มาต่อกันกับ potion ที่ สี่ ก็คือ Cat Potion Cat Potion นั้นเนี่ยกล่าวกันว่าเป็นยาตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับ Witcher โดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งยาตัวนี้มีความสามารถในการทำให้ The Witcher มองเห็นในตอนกลางคืน รวมถึง The Witcher ยังใช้ยาตัวนี้เนี่ยในการช่วยตามล่าสัตว์ประหลาดที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้เป็นเหมือน sense ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมก็จะเห็นเป็นแสงๆเพื่อตามรอยสัตว์ประหลาดไปที่รังของมันอีกทีหนึ่ง มาต่อกันกับ De Vries Extract De Vries Extract เนี่ยเป็นยาที่ถูกสร้างโดยตัวละครที่ชื่อ Trisaia ใครเคยดูซีรีส์และเล่นเกมก็จะรู้จักเธอกันดี ทริเซียเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้นหลังจากที่เธอสร้าง potion ตัวนี้ขึ้นมา potion ตัวนี้มีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นทำให้ The Witcher หรือ Witchers เองเนี่ยสามารถมองทะลุกำแพงได้ หรือแม้แต่มองเห็นศัตรูที่หายตัวอยู่ได้เช่นกัน potion ที่ หก Full Moon Full Moon นั้นเนี่ยถือว่าเป็นยาอเนกประสงค์ละกันที่ The Witcher ส่วนใหญ่จะดื่มก่อนการต่อสู้ เนื่องจากยาตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพละกำลัง หรือถ้าในเกมก็คือ Vitality หรือพลังชีวิตของ The Witcher
So that's all life is to you? Monsters and money.
It's all it needs to be.
Potion ที่ เจ็ด Golden Oriole Golden Oriole นี่เนี่ยเป็น potion ที่มีความสามารถในการถอนพิษทั่วไปหลักๆแล้วคนที่ใช้ potion ตัวนี้ก็คือ Witcher และก็พ่อมดแม่มดนั่นเอง แปด Kiss Potion Kiss Potion นั้นเนี่ยมีความสามารถในการช่วยให้เลือดนั้นแข็งตัวภายในทันที ช่วยรักษาอาการเลือดไหลไม่หยุด หรือว่าคนที่เล่นเกมจะรู้จักกันในเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า bleeding นั่นเอง ซึ่ง Kiss Potion นั้นเนี่ยจะช่วยหยุดอาการนี้ได้ เก้า Maribor Forest Potion Maribor Forest Potion นั้นเนี่ยกล่าวกันว่าถูกสร้างโดย Dryad เผ่าพันธุ์โบราณในป่าโบรคิลอน Maribor Forest Potion นั้นเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มความทนทานให้กับร่างกาย ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆสำหรับ The Witcher ในการใช้ทรายเป็นระยะเวลานาน ถ้าเกิดอ้างอิงจากในเกมเลยนะ ก็คือการดื่มไอ้ Maribor Forest Potion เนี่ยก็จะทำให้ Stamina แท่ง Stamina เนี่ยมันยาวขึ้น ทำให้สามารถใช้ทรายได้นานขึ้นและมากขึ้นนั่นเอง สิบ Perfume หรือน้ำหอม โอเค ไปต่อ
Don't judge me.
สิบเอ็ด Petty Philter Petty Philter นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ได้ชื่อมาจากพ่อมดผู้คิดค้นหรือผู้สร้างมันขึ้นมาเนี่ยในชื่อเดียวกัน Petty Philter เป็น potion ที่ช่วยเพิ่มพลังของทรายให้กับ The Witcher เป็นอย่างสูงมากๆนะ แต่ก็ตามมาด้วยข้อเสียอันใหญ่หลวงก็คือ Petty Philter นั้นเนี่ยเป็น potion ที่มีพิษร้ายแรงกับผู้ใช้เป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ The Witcher เองเนี่ยไม่สามารถใช้ potion ตัวอื่นร่วมกับตัวนี้ได้ The Witcher จึงไม่ค่อยนิยมใช้ potion ตัวนี้กันสักเท่าไหร่ สิบสอง Shrike Potion Shrike Potion นั้นเนี่ยเป็น potion ที่สร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสให้กับผู้ที่โดน potion ตัวนี้ ระหว่างที่หาข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลมากนะอาร์ตก็คิดว่า The Witcher อาจจะใช้ potion ตัวนี้ราดลงบนดาบก่อนที่จะสู้กับปีศาจหรือ monster ตัวนั้นๆ เพื่อสร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้กับผู้ที่โดนดาบนั้นฟัน สิบสาม Swallow Swallow Potion นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ช่วย regenerate พลังชีวิต หรือถ้าพูดในภาษาเกมก็คือพอเราดื่มเข้าไปเนี่ยเลือดมันจะค่อยๆเด้งขึ้นทีละนิด มันจะมี potion อีกแบบนึงที่เราเดี๋ยวอาจจะพูดถึงในตอนหลังนะที่แบบกินปุ๊บแล้วมันเลือดเด้งเลยแบบเยอะๆเลย สิบสี่ Tawny Owl จะคล้ายๆกับ Shallow Potion นะนะ แต่ว่า Tawny Owl เนี่ยจะช่วย regenerate ไอ้แท่งพลัง stamina เหมาะกับ The Witcher ที่ชอบใช้ทรายเป็นหลักในเกมก็คือค่อยๆเด้งแท่ง stamina ทำให้ The Witcher นั้นเนี่ยมี stamina ในการใช้ทรายให้บ่อยมากขึ้น สิบห้า Thunderbolt Potion Thunderbolt Potion นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ช่วยเพิ่มพลังการโจมตีให้รุนแรงมากขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเร็ว ซึ่งเหมาะกับการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่เกราะค่อนข้างหนา และโจมตีไม่ค่อยเข้า อาจจะเป็นคล้ายๆขั้วตรงข้ามกับ Blizzard แต่ว่ามาพร้อมกับจุดอ่อนที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงทำให้ Blizzard นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ Witcher ส่วนใหญ่ prefer มากกว่า สิบหก White Honey White Honey นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ช่วยลดระดับความเป็นพิษของร่างกายทั้งหมดรวมถึงประโยชน์ต่างๆและเอฟเฟกต์ต่างๆของ potion ที่ Witcher เองได้ดื่มไปก่อนหน้านี้ด้วย แต่ข้อเสียของ White Honey นั้นเนี่ยก็คือ potion ตัวนี้จะไม่บรรเทาอาการใดๆที่เป็น side effect ของ potion ที่ดื่มไปเลย ยกตัวอย่างเช่นสมมติกินแล้วปวดแสบปวดร้อน White Honey ก็จะช่วยลดอาการเป็นพิษของไอ้ potion ก่อนหน้านั้น แต่ว่า White Honey ไม่ได้บรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนไปด้วย สิบเจ็ด White Raffard Decoction White Raffard Decoction นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยพ่อมดที่ชื่อว่า White Raffard คือพ่อมดคนนี้คิดค้น potion ตัวนี้สำหรับนักเดินทางที่สำรวจโลกใหม่เมื่อนาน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 มามากแล้ว ซึ่ง Witcher เองนั้นเนี่ยได้คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่มีเอฟเฟกต์เดียวกัน แต่ว่าใช้ส่วนผสมแตกต่างกันนั่นก็คือส่วนต่างๆของสัตว์ประหลาด การดื่ม White Raffard นั้นเนี่ยจะช่วยรักษาพลังชีวิตอย่างมากในทันที แต่ก็ตามมาด้วยพิษที่รุนแรงมากด้วยเช่นกัน เมื่อกี้ที่อาร์ตเล่ามาถึงว่ามันจะมี potion ที่กินแล้วเลือดเด้งใช่ไหม White Raffard นั้นเนี่ยเป็น potion ที่กินแล้วก็เติมพลังแบบเยอะๆเลยทีเดียว สิบแปด Willow Potion Willow Potion นั้นเนี่ยเป็น potion ที่ช่วยในการป้องกันการล้มและการมึน แต่ว่า potion ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่ในเกม The Witcher ภาคแรกเพียงภาคเดียว สิบเก้า Wife Tears ไอ้ Wife Tears Potion นั้นเนี่ยมีความสามารถในการช่วยให้คนส่างเมาได้ทันที ยี่สิบ Wolf Potion Wolf Potion นั้นเนี่ยเป็น potion ที่นิยมใช้กับ Witcher ที่เป็นหมู่คณะ เพราะว่าเมื่อดื่ม Wolf Potion เข้าไปนั้นเนี่ยมันจะมีความสามารถในการช่วยให้ Witcher หลายๆคนนั้นเนี่ยประสานงานและต่อสู้ร่วมกันได้ดีมากขึ้น และสุดท้ายจบกันที่ Potion ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ Wolverine Potion ซึ่ง Wolverine Potion นั้นเนี่ยหลังจากที่ Witcher ได้ดื่มเข้าไป จะช่วยดึงความสามารถของ The Witcher ออกมาทั้งหมด ซึ่งโดยปกติแล้ว Witcher จะดื่ม potion ตัวนี้ก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าตัวเองเข้าตาจน และคิดว่าทรายก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ในการต่อสู้ ก็จบกันไปแล้วกับ potion ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบ ซึ่งอาร์ตนำข้อมูลมาจาก The Witcher Wiki อีกทีหนึ่งนะ ข้อมูลพวกนี้อ้างอิงจากตัวเกมเป็นหลักสำหรับใครที่ดูทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองจบไปแล้ว ก็อาจจะลองกลับไปดูอีกทีนึงก็ได้ว่าตอนไหนที่ Geralt ดื่ม potion บ้าง และคิดว่า potion ตัวนั้นน่ะคือ potion ตัวไหนถ้าเกิดอ้างอิงจาก list ที่อาร์ตแชร์มาในคลิปนี้อีกทีนึง หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปนี้อีกทีนึงว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ย Geralt ดื่ม potion ตัวนี้อาร์ตคิดว่าเป็น potion อะไร ก็บอกมาได้ที่คอมเมนต์เลยเผื่ออาร์ตจะทำคลิปนั้นออกมาในอนาคต ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้อาร์ตด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว จบ
So, I'm your destiny?
You're much more than that, Cirilla.